สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับ Master New กับนาฏศิลป์ไทยใครๆก็รำได้ สำหรับคลิปนี้นะครับ Master จะมาสอนวิธีการฝึกปฏิบัติท่ารำนาฏศิลป์ไทยเบื้องต้นนั่นก็คือท่านาฏยศัพท์นั่นเองครับท่านาฏยศัพท์เป็นพื้นฐานและเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสรรค์ท่ารำ ดังนั้นผู้สร้างสรรค์จะต้องมีความรู้ความเข้าใจรวมถึงจะต้องปฏิบัติท่ารำพื้นฐานนาฏศิลป์ได้ มาครับท่านาฏยศัพท์จะเป็นอย่างไรถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปชมการสาธิตและเริ่มฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยครับไปเลย
นาฏยศัพท์ส่วนมือ ท่าตั้งวง ท่าที่หนึ่ง ตั้งวงบน ยกมือทั้งสองข้างขึ้นระดับศีรษะ นิ้วเรียงชิด หักข้อมือ นิ้วหัวแม่มือเก็บเข้าหาฝ่ามือ แขนโค้งเป็นครึ่งวงกลม ปลายนิ้วตัวพระผู้ชายอยู่ระดับแง่ศีรษะ ส่วนตัวนางผู้หญิง อยู่ระดับหางคิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สอง ตั้งวงกลาง มือและแขนปฏิบัติเหมือนเดิม ลดมือลงให้ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สาม ตั้งวงหน้า มือและแขนปฏิบัติเหมือนเดิม เคลื่อนมือทั้งสองมาด้านหน้า ปลายนิ้วอยู่ระดับปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สี่ ตั้งวงล่าง ลดมือลงมาด้านหน้าให้อยู่ระดับเอว ตัวพระผู้ชายกันศอกเล็กน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่ห้า ตั้งวงบัวบาน มือทั้งสองปฏิบัติเหมือนเดิม ยกแขนขึ้นระดับวงบน หงายฝ่ามือขึ้น ปลายนิ้วเฉียงออกมาด้านหน้าข้างลำตัว หักข้อศอกสูงระดับไหล่ ให้แขนท่อนล่างพับเข้าหาลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ปฏิบัติการตั้งวงทั้งหมดพร้อมกันอีกครั้ง ตั้งวงบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งวงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งวงหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งวงล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งวงบัวบาน หนึ่ง สอง สาม สี่ นาฏยศัพท์ส่วนมือ ท่าจีบ ท่าที่หนึ่ง จีบคว่ำ นิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดตึงออกไป หักข้อมือเข้าหาลำแขน ปลายนิ้วคว่ำลงด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สอง จีบหงาย ปฏิบัติมือในลักษณะเดิม บิดข้อมือให้ปลายนิ้วหันขึ้นด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สาม จีบปลกข้าง ปฏิบัติมือในลักษณะจีบหงาย ยกมือทั้งสองข้างให้อยู่ระดับศีรษะ หันปลายนิ้วเข้าหาศีรษะ หักข้อมือเข้าหาท้องแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สี่ จีบส่งหลัง มืออยู่ในลักษณะจีบหงาย ลดมือลง บิดข้อมือเข้าหาลำตัว ส่งแขนเหยียดตึงไปด้านหลัง ปลายนิ้วชี้ขึ้นด้านบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่ห้า จีบชายพก มืออยู่ในลักษณะจีบหงาย ด้านหน้าระดับเอว ปลายนิ้วตะแคงจีบเข้าหาลำตัวเล็กน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่หก จีบล่อแก้ว ใช้นิ้วหัวแม่มือกดปลายนิ้วกลาง ให้เป็นรูปวงกลม คล้ายถือลูกแก้วอยู่ในมือ นิ้วที่เหลือกรีดตึง หักข้อมือเข้าหาลำแขนเล็กน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ปฏิบัติทบทวนการจีบทั้งหมดพร้อมกันอีกครั้ง จีบคว่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ จีบหงาย หนึ่ง สอง สาม สี่ จีบปรกข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ จีบส่งหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ จีบชายพก หนึ่ง สอง สาม สี่ จีบล่อแก้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ นาฏยศัพท์ส่วนเท้า ท่าที่หนึ่ง ประเท้า ยืนตรงให้เท้าข้างหนึ่ง ยืนเหลื่อมเท้าอีกข้างหนึ่ง ย่อเข่าลง จากนั้นยกเปิดปลายเท้าขึ้น ใช้จมูกเท้าแตะลงพื้นเบาๆ หนึ่งจังหวะประเท้า ปฏิบัติอีกครั้ง ประเท้า ท่าที่สอง ยกเท้า ยกเท้าเป็นท่าเชื่อมจากประเท้า คือ ยกเท้าขึ้นสูงระดับเข่าของเท้าที่ยืนอยู่ ตัวพระผู้ชายให้กันเข่าแยกออกไปด้านข้างลำตัว ปฏิบัติอีกครั้งพร้อมกัน ยืน ย่อ ประเท้า ยกเท้า ก้าวหน้า นำเท้าข้างหนึ่งก้าวมาด้านหน้า ปลายเท้าเฉียงออกด้านข้างเล็กน้อย เท้าด้านหลังเปิดส้นเท้า ย่อเข่าลง ตัวพระผู้ชายกันเข่ากว้าง ตัวนางผู้หญิงไม่ต้องกันเข่า ท่าที่สี่ ก้าวข้าง ตัวพระผู้ชาย ก้าวเท้าลักษณะคล้ายก้าวหน้า เฉียงออกด้านข้างลำตัว ฝ่าเท้าวางเป็นเส้นตรง ย่อเข่ากันเหลี่ยมกว้าง ตัวนางผู้หญิงหลบเข่าหันเข้าไปใกล้น่องของเท้าที่ยืนอยู่ พร้อมกับย่อเข่า เปิดส้นเท้าหลัง ท่าที่ห้า กระทุ้งเท้า นำเท้าข้างหนึ่งก้าวหน้า อีกข้างหนึ่งวางหลังเปิดส้นเท้าขึ้น ย่อเข่าลง ยกเท้าหลังใช้จมูกเท้ากระทุ้งพื้นเบาๆ หนึ่งจังหวะ กระทุ้ง ปฏิบัติอีกครั้ง กระทุ้ง ท่าที่หก กระดกเท้า เป็นท่าเชื่อมจากการกระทุ้งเท้า ยกเท้าขึ้นมาด้านหลังให้มากที่สุด หักข้อเท้าให้ปลายเท้าชี้ลงพื้น ปฏิบัติอีกครั้ง กระดกเท้า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ปฏิบัติกันได้หรือเปล่า ถ้าเราหมั่นขยันฝึกปฏิบัติกันบ่อยๆ มาสเตอร์นิวเชื่อว่าเด็กๆจะสามารถปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ได้อย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้กับนาฏศิลป์ไทย ใครๆก็รำได้ จะต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ